คนหลอกคนกันหน่อยครับ อันนี้ต้องขอเตือนไว้เลยสำหรับใครนะครับ ที่ช่วงนี้เนี่ยราคาทองคำก็ค่อนข้างสูง เมื่อกี้เช็คก่อนจะเข้ารายการทองคำรูปพรรณขายออกอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ล่าสุดเนี่ยก็มีผู้บริหารของร้านทองแห่งหนึ่งเขาออกมาร้องเรียนบอกว่าเขาเหมือนกับมีการทำหลักสูตร เปิดสอนพอร์ตการเทรดทองนะครับ
ค่ะ
การลงทุนกับทอง แต่ทีเนี้ยเหมือนกับถูกนำภาพนำคลิปวิดีโอการสอนเนี่ยไปตัดต่อจากคนอื่น แล้วก็เอาไปหลอกประชาประชาวบ้านนะครับ
อืม
มีคนได้รับความเสียหายจำนวนมากนี่นี่แบบนี้ เอาภาพของเธอไปตัดต่อแล้วก็แอบอ้าง บอกว่าถ้าลงทุนกับเขาเนี่ยจะมีการการันตีราคาทองคำให้นะครับ ซึ่งวันนี้ก็ออกมาร้องเรียนแล้วก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนอย่าไปหลงเชื่อด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
นางจันฤดีอัครวิบูลย์ครับผู้บริหารศูนย์ซื้อขายทองคำแห่งภาคใต้ครับบริษัทแม่มาลีโกบูเลียนจำกัด มีการนำเอาเอกสารเนี่ยแหละครับเป็นภาพหน้า Facebook ของเธอ ที่ถูกมิจฉาชีพนะครับนำภาพแล้วก็วิดีโอเนี่ยไปตัดต่อ เอาไปทำเพจปลอมครับมาหลอกประชาชนให้ร่วมลงทุน ก็เลยเอาเนี้ยเข้าไปแจ้งความกับตำรวจไซเบอร์ที่กองกำกับการหนึ่งนะครับบกสอทห้า คุณจันฤดีเนี่ยเขาบอกครับว่าบริษัทของเขาได้เปิดสอนนะครับรวมไปถึงการให้คำแนะนำเกี่ยวกับการให้ความรู้กับการลงทุนในตลาดทองคำผ่านทางระบบออนไลน์ แล้วก็โลกโซเชียลนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok นะครับแล้วก็มารู้ทีหลัง บอกว่าไอ้ที่เขาสอนสอนไปที่เผยแพร่ไปใน Facebook TikTok เนี่ยได้ถูกมิจฉาชีพนะครับนำภาพแล้วก็วิดีโอของเขาไปตัดต่อแล้วก็ทำเพจปลอมขึ้นมา เนื่องจากว่ามีเพื่อนมีลูกค้านะครับได้ส่งภาพเพจปลอมเข้ามาถามเป็นจำนวนมากเลย แล้วก็ทราบว่ามีผู้ได้รับความเสียหายด้วย จากการหลงเชื่อเพจปลอมเหล่านี้หลายรายเลยนะครับ จึงได้นำเอกสารเข้ามาแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์เอาไว้เป็นหลักฐาน เพื่อยืนยันว่าตนเองเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับมิจฉาชีพ ที่ปลอมแปลงขึ้นมาหลอกประชาชนให้ไปลงทุนแต่อย่างใดนะครับ
ผลลัพธ์ได้นะคะเป็นตัวเงินก็อยากจะบอกกับทุกคนนะคะในการลงทุนในตลาดทองคำนะคะคำว่าหุ้นทองไม่มีอยู่จริงนะคะหลายหลายคนนะคะไปบอกว่าเปิดพอร์ตรับเงินปันผล หนึ่งพัน บาทได้รับเงินปันผลค่อนข้างเยอะแบบนี้อันนี้ซอการันตีนะคะในตลาดทองคำแท่งจริงๆหรือตลาดทองคำจริงๆไม่สามารถจะการันตีผลลัพธ์ได้นะคะเป็นตัวเงินว่าจะได้เท่าไหร่เพราะทองมีขึ้นมีลงในทุกๆวันนะคะวันนี้ขึ้นพรุ่งนี้ลงซึ่งจริงๆแล้วนะคะไม่สามารถการันตีได้เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้นะคะให้ถือว่าเป็นการหลอกลวงชักจูงอ่าชักจูงในการลงทุนที่มันไม่เป็นความจริงแน่นอนค่ะทุก
อืม
ครับ
คนนะคะในการลงทุน
ต้องแยกแบบนี้นะคะคือคุณจันฤดีเนี่ยเธอทำเพจจริงๆคือเธอทำคลิปทำคอนเทนต์จริงๆ
อืม ครับ
เพราะเธอเป็นผู้เชี่ยวชาญเธอขายทอง
ครับ
เธอรู้เรื่องทองเธอก็ทำเพื่อให้คำแนะนำให้ความรู้กับคนที่คิดจะมาลงทุนทอง
อืม
หรือว่าจะเก็บสะสมซื้อทองลูกค้านะคะแต่ว่ากลายเป็นว่าโดนมิจฉาชีพเนี่ยสวมรอยเอาคอนเทนต์ดีๆของเธอเนี่ยไปปรับไปย่อไปตัดแล้วก็ไปเพิ่มข้อความเชิญชวนลงทุน
ครับ อืม
คือคอนเทนต์น่าเชื่อถือเพราะว่ามาจากตัวจริงเสียงจริงแต่ไอ้พวกเพจที่เป็นกาฝากแอบอ้างเนี่ยอันเนี้ยมิจฉาชีพนะคะ
ครับ ครับ แต่ว่าดูจากผู้ติดตามก็ไม่น้อยเลยนะคุณกระแตดูหมื่นหกพัน
อืม
กว่า follower อันนี้ก็มันก็สร้างความน่าเชื่อถือไปอีกนะครับ
ค่ะ อืม
ทีนี้เธอก็ฝากเตือนมาบอกว่าสำหรับเพจจริงของบริษัทของเธอเนี่ยบอกมีทั้งหมดอยู่ สาม เพจนะครับ คือ หนึ่ง เลยคือเพจศูนย์ซื้อขายทองคำแห่งภาคใต้ บริษัทแม่มาลีโกบูเลียนจำกัดนะครับ ห้างทองแม่มาลีสุราษฎร์ผ่อนทอง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ออมทองอันดับหนึ่ง แล้วก็เพจซ้อยุ้ยกูรูทองคำสอนลงทุนทองคำแท่งนะครับแล้วเขาก็บอกอีกด้วยนะครับว่าหากพบเป็นเพจอื่นๆ ขอยืนยันว่าไม่ใช่ตนเองอย่างแน่นอน แล้วก็อย่าไปหลงเชื่อมิจฉาชีพนะครับ และฝากไปถึงพี่น้องประชาชนด้วยว่าการลงทุนในตลาดทองคำ คำว่าหุ้นทองเนี่ยไม่มีอยู่จริงนะ ในตลาดทองคำจริงๆจะไม่สามารถการันตีได้นะครับว่าการเปิดพอร์ตแล้วจะได้รับเงินกำไร หนึ่งพัน บาท เพราะตลาดทองคำนั้นมีขึ้นมีลงทุกวัน ถ้ามีเพจไหนมาการันตีบอกว่าจะได้กำไรคงที่ให้เชื่อเอาไว้เลยครับว่านั้นไม่เป็นความจริงอย่างแน่นอนครับ